สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พอแล้ว เดี๋ยวแม่ต้องไปซื้อของก่อน
โอ้หนูอยากกินอะไรดี
ปลาทูเก็บไปตรงนี้ก่อน
โอ้ อันนี้ว่าหนูอยากเล่นน้ำ
หืม
หนูอยากเล่นน้ำ
เล่นน้ำจริงๆเหรอ อื
ใช่
ม แม่คิดออกแล้ว
อะไรเหรอแม่
แม่จะพาลูกไปสระว่ายน้ำ
ไหนเหรอ ไหนอะแม่
เดี๋ยวแม่จะเป็นคนทำเอง
โอเค
ฮึบ
ไหนครับแม่ไหนเล่นน้ำ ไหนเล่นน้ำค่ะผมนะแม่
นี่ไง
โอ้ยอย่า
น้ำตกใช่ไหมล่ะ
เด็กอ่ะ
ไปไหนล่ะ
นะอ๋ออ๋ออันนี้ปู แม่ระวังปู ปู
นี่เกี่ยวตกหลักหลัก
อ้าปูปู ปู
มันไม่ใช่ปูลูก เดี๋ยวแม่ไปซื้อของกัน
โอ้หนู
ลูกอยากกินอะไร
อยากกิน
ที่รักช่วยฉันหาของหน่อย ลูกเราอยากกิน
หนูอยากกินไส้กรอกหมู
ลูกบอกว่าอยากกินไส้กรอกหมู
ใช่
มีหรือเปล่า น่าจะ น่าจะไม่มีนะ ไม่เข้าใจ
ไม่รู้
เดี๋ยวก่อน อาหารมีอะไรบ้างเนี่ยฮะ เยอะเต็มไปหมดเลย เอ้ย
จะมีฮอทดอกไหมอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ตัวเหรอ ไอ้มาจะเดิน
เอ้ยอย่าทำฉันนะ เออ ขอโทษที
เฮ้ยจะไปหยิบพูนี้ทำไมอ่ะตัวเอง
ใช่
อันนี้ไม่ใช่
ตัวเองก็ เฮ้ย
ไอ้
แกหล่นไปทำไมเนี่ยฮะ อ้าว กูขาดที่ตาย น่าจะเป็นผีกระสือไม่ได้อัดวิดีโอเนี่ยฮะซื้อของ
ไม่
เดี๋ยวเขาบอกว่าผีกระสือค่ะ
อ่ะ
แบบนี้ฮะ เฮ้ย
แล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เอ๊ะ นี่
อะไรเหรอเชือก
มันมันคือกล่องอะไรสักอย่าง
อ๋อมันคือไดโนเสาร์นะ
อ้า
อ้าว
หล่นน่ะ
โอ้ย ทำปีนได้
ฉันปีนได้เหมือนกันเลยไม่ต้องโกหกฉันก็ได้นะ
ร้อน
อืม เดี๋ยว
โอ้ยร้อนจัง
ฉันต้องขาหลังอีกแล้ว
โอ้ยร้อนจัง
เฮ้ยไปไหนล่ะ มาแล้ว เฮ้ยไม่มีก็ไปถามลูกสิอีกแล้วดิ
โอ้ยผมพูดก่อนโอ้ยมา
ลูกไม่มีจ้า
เนี่ย
มันไม่มีอาหารเลยอ่ะ มันไม่มีอาหารหรอกลูก เดี๋ยวแม่นอนก่อน เอาบูลูกอยู่ตรงนี้เหรอจ้า โอ้ ไม่มีอาหารเลยเหรอเนี่ย เอ๊ะนี่ไง
อ๋อ มันจะอะไรแล้วเปล่าพี่ใช่
อร่อยสิพี่ว่า
อะไร โอ้ยมีแกทำอะไรเดียวพ่อเฉย
อ่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้มากบถุงเท้า
เอา กินไปเลยแล้วกันนะ
เอ้ยเยี่ยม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 
โอ้ย
โอ้ย
รสชาติมันดูแปลกๆดีนะ
ไม่หน่อยเลยอ่ะ
เออพ่ออยู่ไหนเนี่ยพ่อมาเข้าบ้านได้แล้ว ผมจะเข้าบ้านแล้วนะ พ่อให้ผมเข้าบ้านมั้ง
ได้
มันมีบ้านอะไรบ้างพ่อ
ไม่ไม่มีนะ ได้พ่อ
พี่ฟ้าใสหายไปไหนแบบสิ
นี่พ่อใส่หายไปไหนเนี่ย
อ๋อฉันเห็นเขาเดินอยู่ในนี้แหละ
เมื่อกี้เหรอ
ใช่เออ ปุ๊บเออเอา
โอ้
นี่พ่อทำไมบ้านลอยได้ล่ะ
โอ้ยเอาบอนะ โอ้ย
เอ้ยอะไรของพ่อเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ด้วย
กดแชร์สุดท้ายด้วยค่ะบาย
โอเค